สวัสดีครับแอลนูแฟนเพจ มื้อนี้ครับมา ร่วมรถเก๋งให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันสำหรับท่านที่หารถเก๋งใส่งานสำหรับท่านที่หารถอีโคคาร์รถประหยัดน้ำมัน เอาไปติดเฮือนติดบ้านครับ ไปใส่ในชีวิตประจำวันเนาะไปเลาะตลาดตะลี่หรือว่าผ้าครอบผ้าครัวไปแบบประหยัดประหยัดครับ เอาตามเบิ้งครับผม นี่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 ครับนี่นี่ นี่มีมือนี่ครับมีมาร่วมรถให้หลายคันครับ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากัน เอาคันแรกครับนี่พี่ใหญ่โตโยต้าครับนี่พี่โตโยต้าอาเวนซ่าตัวนี้ครับนี่สีเดิมๆบางๆครับนี่ ให้ท่านผู้ชมเคยลงในรีวิวในช่องเรียบร้อย ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาครับ เป็นรถเพิ่นเอิ้นว่ารถSUV น้อยเนาะ PPV ขนาดเล็กเนาะครับนี่เป็นรถเจ็ดที่นั่งนี่นะครับพวงมาลัย power คอนโซลสวยเบาะไม่ขาดครับเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นี่ครับนี่ท่านผู้ชมได้พิจารณากันครับนี่เกียร์กระปุกนะครับว่ามันเกียร์ออโต้ประตูปิดกรึบกรึบราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ 79,000 บาทนี่นะครับทั้งหลังนะครับสวยๆมาจอดร่วมให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันได้เลือกกันนะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีบ่ขาดครับภาษี 68 นี่นะครับภาษีปี 68 สวยๆเลย นี่อีกคันหนึ่งนี่ครับนี่นิสสันมาร์ชนี่ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับบอกไว้ก่อน ราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ 69,000 บาทนี่คันนี้พวงมาลัย power แอร์เย็นเพลงเพราะครับนี่ สีเดิมบางทั้งคันครับ แต่ว่าบ่ท่านได้ล่างให้ท่านผู้ชมแค่นั้นแหละครับนี่ เอาภายในสวยๆเดิมๆนะครับนะกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับเป็นรถสไตล์แฮชแบ็กครับสไตล์5ที่นั่งฮะเอา5ประตู เป็นรถสไตล์แฮชแบ็กกันว่าเนาะเอานี่ครับปีสูงๆครับมาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันสำหรับรถเก๋งอีโก้คาร์นิสสันมาร์ชนะครับ ตัวนี้ราคาเพียง 69,000 บาทครับนี่ เอาต่อมาครับนี่โปรตอนครับตัวนี้โปรตอน รถคันนี้บอกเลยอายุอานามยังบ่ถึง 10 ปีครับ เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากฝากท่านผู้ชม ได้พิจารณาเอาไปใส่กัน ในราคาถูกๆครับนี่ราคาพิเศษ ตัวนี้ครับได้ปกติ แต่มีปัญหาอยู่เกี่ยวกับขาดนิดๆน้อยๆครับ แก้ไขนิดๆน้อยๆก็เพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับรถเก๋งคันนี้พวงมาลัย power แอร์เย็นเจี๊ยบกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า แต่ว่าเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์กระปุกนะครับเด้อบ่แม่นเกียร์ออโต้เด้เกียร์กระปุกนะครับนี่ครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมเบิงภายในเป็นเบาะนะครับเบาะหนัง โอ้ไทยข้างในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับภายในนี่คันนี้สวยน่าใส่อีกคันหนึ่งครับประตูบยอนครับปิดเกือบเกือบนี่ส่วนตัวนี้เดี๋ยวราคามาเปิดให้ท่านผู้ชมเบิงครับสำหรับโปรตอนสีขาวครับสีตลาดครับนี่เป็นรถไร้ตำหนิเนาะครับสวยๆสตาร์ทนี่บึ้มๆเลยแล่นได้ปกติวิ่งได้ปกติเอกสารพร้อมโอนครับตัวนี้อีกคันหนึ่งจอดติดๆกันนี่ครับนี่ตัวนี้ 49,000 บาทนี่ครับนี่ตัวนี้กับโปรตอนนะครับแต่ว่าตัวนี้เครื่องยนต์ 1.6 นะครับ 1.6 ซีซีอันนี้เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะหนังตัวท็อปครับตัวนี้ราคา 49,000 บาทสำหรับรถเก๋งคันนี้อีกคันหนึ่งที่น่าใส่กันเลยครับนี่ตัวนี้เอาพาชมภายในก่อนเบิ้งเครื่องซะก่อนครับ ดูห้องเครื่องก่อนให้ท่านผู้ชมได้เบิ้งกันไปพร้อมๆกันเนาะครับเทียสนใจเทียอยากเอาไปใส่งาน นี่นะครับเปิดพัมนี่ครับนี่ดึงขึ้นก่อน นี่ครับนี่เครื่องสวยๆแบตเตอรี่ยังไม่ได้ใส่นะครับท่านใดสนใจก็ค่อยทักมาครับนี่เมื่อทั้งนี่ทั้งครับนี่แฟนเพจปกติเดิมๆนะครับนี่ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปตัวนี้เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเอกสารครบภาษียาวๆ68พร้อมโอนนะครับราคา 49,000 บาทครับนี่เอาต่อมาครับบาทนี้สำหรับท่านที่มักความประหยัดนี่มิตซูบิชินี่ตัวนี้เป็นมิลาดนะครับเกียร์กับปุกธรรมดาครับนี่สไตล์วัยรุ่นทำกินตัวนี้เบาะผ้ากำมะหยี่พวงมาลัยพาวเวอร์นี่ครับนี่ท่านผู้ชมเบิ่งกันพิจารณากันเบิ่งเพราะว่ารถนี่จอดชิดกันนิดนึงครับมีหลายคันครับนี่จอดชิดๆเลยนี่ เอาสไตล์อีโคค่าครับกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าทั้ง4บานพวงมาลัยแต่งครับตัวนี้เนาะเกียร์กระปุกครับนี่เกียร์วัยรุ่นอีกตั้งหากครับนี่เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อสีเดิมๆบางๆครับ สีเดิมบางจากโรงงานสวยครับรถคันนี้ราคาพิเศษเพียง 59,000 บาทนะครับนี่สตาร์ทติดบึ้มๆทีเดียวครับว่ามีการเผาหัวตัวนี้ 1,200 ซีซี 59,000 บาทตัวนี้ครับนี่ 1,600 ซีซีโปรตอนเอกสารพร้อมโอนภาษียาวๆ68ราคา 49,000 บาทนี่ครับแล้วตัวนี้โปรตอนครับนี่ตัวนี้ครับนี่เกียร์กระปุกครับตัวนี้ราคาภาษี68ครับตัวนี้ราคากับพิเศษตัวนี้นะครับเป็นรถอายุยังไม่ถึง10 ปีครับนี่ส่วนตัวนี้ครับนิสสันมาร์ชราคาพิเศษกับ 69,000คือกันครับตัวนี้เอาราคาถูกๆให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิงภาษีล้นเอกสารครบตัวนี้อเวนซ่า 79,000 บาทครับนี่เอาพิจารณากันเบิงเด้อครับเด้อเตียสนใจกะรายละเอียดโทรศัพท์ก็มากริงกลางมาเลยครับเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอขายกันบ่แพงครับนี่ราคาพิเศษ เอาว่าแนวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ